สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราอยู่กันใน game นี้เนี่ยผมไม่เคย cast นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีใครในช่องผมรู้จักบ้างไหมนะครับ ซึ่ง เกมนี้นะครับต้องใช้เครื่องเกม nintendoswitch นะครับในการเล่นนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็คือเกม Splatoon 2 นะครับ ซึ่งวิธีเล่นเบื้องต้นก็ คือผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นโหมดต่อสู้นะครับ ก็คือโหมด turfwar นะครับ จะเป็นแบบ4ต่อ4นะครับ คือวิธีการชนะก็คือจะมีสนามมาในทุกๆด่านนะครับ เราต้องยิงสีทาสีอะไรพวกนี้นะครับ คือทีมไหนที่มีสีบนสนามมากกว่าก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมดนี้กันนะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าอยากเล่นกับคนอื่นนะ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโดยที่ถ้าเกิดว่าเราแพ้ครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องเปลี่ยนอาวุธนะ แล้วคือเราจะใช้อาวุธที่เล่นเราแพ้ไม่ได้นะ คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผมเล่นอันนี้เราชนะก็เล่นต่อได้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าอาวุธไหนที่ผมเล่นแล้วแพ้ก็คือจะไม่สามารถใช้อาวุธนั้นได้อีกแล้วนะครับ ซึ่งก็คือ ภารกิจของวันนี้นะ และพูดอย่างนี้ก็อันนี้มาก่อนเลยมา อันนี้คือมันจะยิงเป็นฟองออกไปนะครับ ซึ่งมันสามารถเด้งได้ อันนี้เป็นอาวุธที่ผมใช้บ่อยมาก ชนะบ่อยมากด้วย นี่นะครับ นี่ จะมี 8 คนใน 1 เกมนะครับ ซึ่งจะแยกเป็น 2 ทีม ทีมละ 4 คนครับ อันนี้ก็คือรอคนเข้ามานะครับ เราต้องรอคนเข้าเซิร์ฟให้ครบ 8 คนก่อนนี่ไง อ่ะ เรียบร้อย ในทุกๆ 2 หรือ 3 ชั่วโมง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เขาจะเปลี่ยนด่านไปทุกๆครั้งนะครับ เปลี่ยนไป 2 ด่าน นี่ มา เล่นก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่าต้องใช้เครื่องเกม nintendoswitch เล่นครับ กด ZR เป็นการยิงนะครับ กด ZL เป็นการดำน้ำ แล้วเราก็สามารถดำน้ำวิ่งไปข้างหน้าได้นะครับ เพียงแค่กดดำน้ำค้างไว้นะครับ แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าค้างไว้นะครับ วิธีการเล่นมันก็ไม่ได้ยากมากครับ แต่ว่าผู้เล่นนี่แหละที่โหด ผมถนัดใช้อันนี้ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะมีเกจอยู่มุมขวาบนนะครับ ซึ่งมันก็คือถ้าเกิดว่าเรายิงหมึกไปได้เยอะพอในของแต่ละอาวุธเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เราก็จะสามารถใช้ท่า special นะครับ หรือผมจะเรียกมันว่าท่า ulti นะครับ อุ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกตัวนี้ ซึ่งมันก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันไปของแต่ละปืนแต่ละอาวุธนะครับนี่ อันนี้มันก็จะเป็นยิงระเบิดรัวนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็ดีอยู่ แล้วเราก็สามารถฆ่าผู้เล่นอีกทีมหนึ่งได้นะครับ โดยที่สาดสีทำให้เลือดหายนะครับ และการที่ จะตายนะครับ ก็คือต้องโดน damage เยอะนะครับ การดำน้ำเนี่ยมันจะช่วยให้เป็นการฮิวเลือดนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่หน้าจอดำน้ำมืดๆเนี่ยอันนี้คือโดน damage นะครับเนี่ยดำน้ำแล้วมันจะหายนะครับ ถ้าเราไม่สามารถดำน้ำในพื้นที่ของอีกฝ่ายได้นะครับ แต่ว่า แล้วก็คือถ้าเกิดว่าเราไปเหยียบสีของอีกฝ่าย คือเราจะเดินช้านะครับ ชนะแน่ตานี้ เตรียมบุกแล้วเตรียมบุก นี่ยิงรัวยิงรัวยิงรัว โอ้ยโดนลุมหนักเลยเมื่อกี้ เนี่ยข้างบนนะครับ ก็จะมีบอกเวลานะครับ แล้วก็จะมีบอกสีนะครับ ว่าทีมไหนมีใครบ้าง อันที่เป็นเหมือนอาวุธรูปกากบาทก็คือตายนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ 5 วินาทีนะครับ เพื่อที่จะเกิดใหม่ได้ แล้วอย่างทีมสีชมพูเนี่ยตอนนี้มันมีขึ้นว่า danger ก็คือเหมือนอันตรายนะครับ เหมือนจะแพ้แล้วครับ เมื่อเวลาหมดก็จะนับแต้มนะคะว่า ทีมไหนเก็บพื้นที่ได้มากกว่า คือเกมนี้เนี่ยเล่นมาเป็นปีแล้ว ใครที่อยากเล่นก็ต้องเสียเงินกับเครื่อง nintendoswitch ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเสียเงินกับการ เชื่อมอินเทอร์เน็ตใน nintendoswitch ครับโว้ ยิงมายิงกลับ ยิงมายิงกลับไม่โกง ยิงมายิงกลับมาดิมาดิระเบิดมัน ไม่ตายอีก กดปุ่มอะไรนะ ปุ่ม R เป็นการยิงระเบิดครับเนี่ย คือไม่ใช่ระเบิดหรอกแต่มันจะเหมือนเป็นแบบ gadget มากกว่านะครับ ก็จะมีทั้งระเบิดทั้ง สปริงเกิลนะครับเอ้ยเอ้ย โดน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 โอ้ย อันที่เป็นอาวุธรูปอาวุธแล้วก็มีกากบาทโดยที่มันมีสีอยู่ในรูปกากบาทก็คือผู้เล่นคนนั้นเขาหลุดไปแล้วนะครับ อย่างทีมสีชมพูมีคนนึงนะครับ ก็คือ อู้เขาก็จะเสียเปรียบหน่อย เอ้ยชนะ มาฮะ อุ้ย อันดับนี่คือจะเรียงจากแต้มนะครับ แต้มที่เราทาสีไป นั่นไงมีคนนึงหลุดจริงด้วย เอามา อันนี้คือถ้า level up ของพวกเสื้อผ้าก็จะได้ความสามารถพิเศษขึ้นมานะครับ เปลี่ยนอาวุธดีกว่า วันนี้จะพยายามเล่นหลาย ๆ อาวุธนะครับ อันนี้ก็ดีมาปืนคู่อันนี้ผมชอบ ดีละอันนี้ ตรงนี้ก็คือจะมีบอกเลเวลหน้าชื่อของแต่ละคนนะครับ ส่วนคนที่ตรงเลเวลมีรูปดาวอย่างเลเวล 25 นั้นก็คือ เหมือนเลเวล 99 แล้วมันจะมีให้เริ่มเลเวล 1 ใหม่ครับ แต่ว่า จะมีดาวโผล่ขึ้นมาครับ แล้วก็อาวุธที่ซื้อไปก็จะไม่หายนะครับ มา ปืนคู่นะครับมีความสามารถอีกอย่างก็คือ เมื่อเรายิงค้างไว้อยู่เราสามารถกด B นะครับเพื่อเป็นการพุ่งซ้ายพุ่งขวานะครับ ใช้อันนี้ มันจะเน้นใช้สู้มากกว่า อุ้ย snipe อุ้ยโดน snipe ไล่ยิง มาเลยมา อันนี้ก็คือ ulti ของปืนอันนี้นะครับก็คือ ลูกบอลกิ้งนะครับ เออดีมาดิมาดิ แรกๆก็ใช้ไม่ถนัดนะแต่ตอนนี้ก็ ใช้ถนัดแล้วปืนพวกนี้ คือมันแบบมันสไลด์ได้อะ คือจำนวนยอดการคิวมันก็ไม่ค่อยได้ส่งผลอะไรนะ มันแค่แสดงถึงความเฟี้ยว อุ้ย โอ้ยว่าจะสไลด์หลบไม่ทัน เออ KO เรียบร้อย มีสไลด์โชว์เท่ เฮ้ย ทันอยู่ แต่ละด่านก็มีเพลงที่ไม่เหมือนกันนะครับคือไม่ใช่แต่ละด่านดิแต่ละ game อ่ะเพลงมันก็จะสุ่มเอานะครับก็เพลงไม่ได้ส่งผลอะไรหรอกครับ เพื่อความสนุกมากขึ้น มา มีตรงไหนอีกโอ้นี่ไงบอลเลอร์มาแล้ว แฮมสเตอร์มาแล้ว มาเลยตรงนี้แล้วผมจะพีชีพครับ อ้าวทีมเราหลุดไปคนนึง หรือเปล่าเนี่ยนั่นไงหลุดไปคนนึงจริงด้วย มันต้องใช้สมาธิในการบูเยอะนะครับเกมนี้ เฮ้ย คือพวกสไนเนี่ยมันจะมีแบบเอฟเฟกต์เหมือนเป็นเส้นนะครับอย่างเงี้ย ใบเลงเอานะครับ นี่สไลด์สไลด์เคลื่อนที่ โอ้ย ไม่นะผมไม่อยากจะเสียอาวุธนี้ไปเอ้ยแพ้แน่ เนี่ยมันขึ้น danger แล้วนะครับ Booyah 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 โอ้ Booyah Bomb นะครับอุ้ย แพ้ยับ เออ อาวุธในเกมนี้ก็มีหลากหลายนะครับก็คือ นี่ไงหลุดไปคนนึง มีลูกกลิ้งนะครับ คือมันจะ กลิ้งค้างไว้มันก็เหมือนทาสีบ้านนะครับ แพ้ครับต้องเปลี่ยนอาวุธ ผมเอาลูกกลิ้งดีกว่านี่ให้ทุกคนดู ลูกกลิ้งใช้เก็บสีนะครับ แล้วก็จะมี sniper นะครับชาร์จนานยิงระยะไกลครับ แล้วก็จะมีปืนกลด้วยครับ มันก็ใช้เวลาชาร์จเพื่อยิงกระสุนนานนิดนึงแต่ว่ามันจะยิงรัว แล้วก็จะมีร่มนะครับก็ ทำ damage ระยะสั้นแล้วก็สามารถดันร่มไม่ได้ครับ คือต้องกดยิงค้างไว้ครับแล้วมันจะเป็นการยิงร่มออกไป มาแล้ว ด่านเดิมเลย อีกฝ่ายเป็นปืนอ่ะเราเสียเปรียบ นี่นะครับอันนี้นี่ลูกกลิ้งมาทำแบบนี้ได้ แล้วก็สามารถฟาดทำ damage ระยะใกล้ได้แล้วก็กระโดดฟาดเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเอาลูกกลิ้งอันนี้วิ่งไปทับคนเนี่ยเราก็ฆ่าคนได้นะ แต่จะโดนพวกปืนยิงก่อนอ่ะ อันนี้ ulti เป็น penta missile ครับนี่มันวิ่งไล่ทับคนได้อะโกง ลูกกลิ้งเล่นง่ายนะครับ นี่ไงนี่ penta missile ยิงทีเดียว3คนเลย กระโดด กระโดดฟาด ฆ่าไปเลย เฮ้ย สู้กับแปลงสู้กับพวกผู้กันแล้วก็แปลงยากนะครับอะไรเนี่ยเมื่อกี้ พู่กันกับแปรงมันจะเป็นอาวุธสายบู๊ของแท้เลย ในการปีนขึ้นของผู้ใช้แปรง ไม่ใช่สีลูกกิ้งอันนี้มันก็จะยากหน่อย ตกใจนึกว่าใคร มา นี่กระโดด อันนี้ผมเล่นมานานแล้วก็เลย โอ้ยเยาะเย้ยครับมาเยาะเย้ยกันแบบ คือการทำอย่างเงี้ยมันเป็นการเยาะเย้ยครับ แบบไออ่อนอะ เจอบ่อย ไปกระโดดฟาด เหมือนยิ่งวิ่งยิ่งเร็วนะเนี่ย โอ้ เออเอ้ยโดนข้างหลังต่อ เฮ้อีกแล้วอ่ะ1 นาทีสุดท้าย เฮ้ยล่วง วิ่งไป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  เราจะตามนายไป ไอ้ได้แก้แค้นนายสักทีผู้ใช้ผู้กันเนี่ย เก็บสีให้เรียบเก็บสีให้เรียบ นี่ไงนี่ไงคำว่า danger หายไปแล้วเอากลับมาแล้ว ล่วง ล่วงต้องมาเกิดใหม่ครับ แพ้เกมนี้ ตีไป กระโดดตบกระโดดตีฟาดโอเคดีดีดีนี่ฟาด โอเค เอ้ย เป็นไงเป็นไงผมว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะตอนนี้อุ้ยพลิกเกมได้หรือเปล่าเนี่ย อาจจะสูสีนะ อุ้ยชนะครับผม คะแนนต่างกันนิดเดียว นี่เป็นที่3คิวไปได้4คิว โอเคครับ มา คือจริงๆเล่นแค่3นาทีนะตาหนึ่งมันแค่3นาที มันก็ ควรจะแค่6นาทีไม่ใช่เหรอเล่นไป2ตาเอง เวลาตอนอัดคลิปตอนนี้นี่ผ่านไป15นาที โอเคครับก็ เดี๋ยวก็ก่อนที่จะจากลากันก็เดี๋ยวจะโชว์พวกอาวุธอะไรพวกนี้ให้ดูก่อน ตรงนี้นะครับ ร้านขายอาวุธ นี่นะครับคือร้านขายอาวุธของ เจ้าตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ มันก็จะมีบอก status ของปืนต่างๆนะครับ อันบนสุดก็คือความไกลนะครับ fire rate ก็คือความรัว Impact จะเป็นของพวกปืนแนว blaster นะครับ เหมือนความแรงการระเบิด damage ก็คือ damage อะไรครับ ผมแนะนำตัวที่ระยะไกลแล้วก็ คือแนะนำตัวที่ fire rate เยอะๆนะคะ มันจะยิงรัว แล้วถ้ายิ่งเป็น fire rate พอๆกับระยะความไกลอันนี้จะดีนะครับ แล้วก็มีพวกพู่กันมี sniper นะครับ มีปืนกล ปืนคู่ คือ ตอนที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย เราจะมีอาวุธอยู่น้อยนะครับ คือผมเลเวล30แล้วมันจะมีให้เลือกซื้ออาวุธได้ทุกอันในร้านค้านะครับ อยาก test อาวุธอันไหนก็กดปุ่ม Y นะครับ เดี๋ยวเลือกอันที่อยากลอง test ก่อน นี่ครับลอง test ดู test ฟรีนะครับ แค่ลอง test ดูว่าอาวุธมันเป็นยังไง นี่นะครับคือร่ม นี่กดค้างไว้ นี่ บางอันมันก็จะปล่อยยิงไปได้ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็กด like กด share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ